สวัสดีค่ะนักศึกษาโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครทุกท่านนะคะ หลักสูตรสร้างแบบเสื้อผ้าสตรีหนึ่งค่ะวันนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของ ปกคอตั้งแบบกว้างนะคะค่ะก็จะมีวิธีการสร้างที่นำลักษณะแพทเทิร์นที่เป็นเส้นตรงกระดาษที่เป็นเส้นตรงมาต่อกับคอนะคะแล้วก็ทำการเก็บให้เรียบร้อยนะคะค่ะในวันนี้ในเรื่องของปกเสื้อคอตั้งแบบกว้างค่ะจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะขอเชิญชมกันเลยค่ะ
ปกคอตั้งแบบกว้างนี้นะคะ ก็เริ่มจากทำการขยายสาบ ติดกระดุมนะคะ ประมาณ2เซนก็คือสาบกว้าง2เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็ขยายคอให้กว้างประมาณ5เซนถึง6เซนนะคะ หรือประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นไหล่ กลางคอหน้าก็ขยายลงมาประมาณ4เซนขึ้นไปนะคะ ค่ะแล้วก็ทำการขีดตกแต่งเส้นคอใหม่ให้มันโค้งนะคะ ตามรูปคอที่เราขยาย ขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการปิดเกล็ดนะคะ ที่บริเวณกึ่งกลางของคอเสื้อ แผ่นหน้าที่เราทำการขยายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ทำการปิดเกล็ดนะคะ แปะสกอตเทปปิดเกล็ดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะเมื่อปิดเกล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการตกแต่งเส้นคอใหม่ให้เส้นมีความเชื่อมโยงกันนะคะ ส่วนแผ่นหลังก็ขยายคอความกว้างเช่นเดียวกับแผ่นหน้านะคะ กลางคอหลังอาจจะขยายลงมาประมาณ3เซนค่ะ แล้วก็ทำการตกแต่งเส้นคอใหม่นะคะ เส้นกลางคอหลังไม่จำเป็นว่าจะต้องขยาย ลงให้เท่ากับแผ่นหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ทำการปิดเกล็ดที่ วงคอแผ่นหลังเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อไม่ให้คอหลังเกิดความอ้านะคะ เวลาสวมใส่หรือว่ามันคอไม่เรียบนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำการแปะสกอตเทปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อปิดเกล็ดทุกครั้งก็จะแปะสกอตเทป โดยการพับเกล็ดเข้าหากันนะคะ ค่ะแล้วก็ทำการ แต่งคอหลังใหม่ให้เส้นมันเชื่อมกันเช่นเดียวกับคอหน้าค่ะ ค่ะแล้วเราก็ทำการปิดเกล็ดไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เส้นมันเชื่อมกันนะคะในตัวเกล็ดที่เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมาก็ใช้สายวัดตรวจสอบความกว้างของคอที่ขยายได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลัง ค่ะโดยการวัดต่อกันไปก็ได้นะคะจนถึงจุดที่เราต้องการทำการต่อปกค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมาก็ทำการวาดปกนะคะ ค่ะเรียกว่าวาดให้เป็นเส้นตรงนั่นเองโดยการนำผลลัพธ์ของคอเสื้อแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลังมาบวกกันนะคะแล้วก็มาวาดเท่ากับความยาวของคอเสื้อแผ่นหน้าและแผ่นหลังรวมกันค่ะอันนี้เราจะวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่มีความยาวค่ะอันนี้สำหรับคอกว้างเราก็ขอนำเสนอให้ ขีดความกว้างนะคะกำหนดความกว้างให้มีความกว้างประมาณ4เซนขึ้นไปนะคะ ค่ะเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยแล้วในรูปของสี่เหลี่ยมนะคะเราก็จะทำการ ตัดสี่เหลี่ยมนี้ออกมานะคะ นี่ก็คือคอเสื้อนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะถ้าหากว่า มันเป็นเส้นสี่เหลี่ยมเพราะว่าเราจะ ทำการไปจับบนหุ่นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็คือเส้นสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะค่ะขั้นตอนต่อมาก็ประกอบไหล่นะคะ ด้วยสกอตเทปไม่ต้องตัดยาวมากนะคะ ตัดประมาณไม่เกิน2เซนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะนำปกออกมา ค่ะเมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการประกอบคอนะคะ จุดคออยู่ตรงจุดใดนะคะก็ให้เริ่มประกอบตรงจุดนั้นนะคะถ้าหากว่าคอเราจะเริ่มต้นที่ กลางตัวหน้า ค่ะคอปก ก็จะมาเริ่มที่จุดกลาง คอหน้าแบบนี้นะคะตรงบริเวณ สาบรังดุมนะคะ ค่ะแล้วก็ทำการแปะสกอตเทปนะคะการตัดสกอตเทปสำหรับแปะคอก็ขอให้ ตัดทีละ1เซนก็พอนะคะไม่ต้องยาวมากนะคะเพราะจะทำให้ แกะออกลำบากเมื่อจะนำแพทเทิร์นนี้ ไป วางลงบนผ้านะคะ ค่ะค่อยๆไล่แพทเทิร์นนะคะ โดยไม่ต้องดึงให้มันรั้งนะคะไล่ไปตามตะเข็บคอเลยค่ะแล้วก็แปะสกอตเทปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง แปะเสร็จเรียบร้อยทั้งคอเสื้อนะคะแล้วก็นำ คอเสื้อที่ขึ้น ที่แปะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาขึ้นบนหุ่นนะคะ ค่ะถ้าคอลึก3เซนนะคะ ก็ให้ วางลึกลงมา3เซนนะคะจาก คอที่มีเส้นนะคะ จากเส้นคอนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนที่แผ่นหน้าก็ให้ เส้นกลางตัวหน้าตรงกับเส้นกลางตัวหน้าของหุ่นสักหลาดนะคะ มันก็จะอ้าแบบนี้เนื่องจากว่ามัน เป็นเส้นตรงค่ะ เมื่อต้องการให้คอโอบเข้าไปนะคะ ก็ ให้ ค่อยๆจับ จีบไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ค่ะ ต้องการโอบเท่าไหร่ก็ให้ จับลงไปเท่านั้นนะคะ ตามความต้องการที่เราจะให้มันโอบเข้าหาคอเสื้อนะคะ หรือว่าคอของเรานั่นเอง แล้วก็ใช้สกอตเทปแปะ ลงบนจีบที่เราทำการจับจีบนะคะ ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แปะสกอตเทปที่เราจับจีบให้รอบนะคะ ก็แปะให้แน่นพอสมควรนะคะ เราก็จะได้คอเสื้อตามที่ต้องการ นอกจากนี้เรายังสามารถขยายคอเสื้อออกไปได้อีกจนใกล้ๆจะ ถึงตะเข็บไหล่เลยค่ะ เราสามารถแต่งปกให้มันสั้นลงหรือว่าให้ มันกว้างขึ้นนะคะ ถ้ามันกว้างเกินไปก็ใช้กรรไกรตัด แต่ถ้าหากว่า มาปกมันกว้างน้อยเกินไปก็สามารถใช้กระดาษต่อเข้าไปอีกก็ได้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คอเสื้อที่มีลักษณะกว้างค่ะ